แบงค์ชายหนุ่มรูปหล่อ อย่างที่เห็นกันเขามีอาชีพเป็นพ่อค้าขายหมูในตลาดสดแห่งหนึ่ง ซึ่งการงานการเงินช่วงนี้ของเขาไม่ค่อยดีนัก เพราะภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ แต่เขาก็ยังใช้ความขยันของตัวเองเอาตัวรอดถูไถไปจนได้ แบงค์ได้พูดคุยกับหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่งในโลกออนไลน์ เธอและเขาพูดคุยกันถูกคอ จนกระทั่งนัดพบเจอกัน และในไม่ช้าทั้งสองก็ได้คบเป็นแฟนกันในที่สุด เธอคนนั้นชื่อแป้ง แต่เดิมแป้งนั้นอาศัยอยู่ชานเมืองไกลออกไป แต่ตอนนี้เธอกำลังย้ายเข้ามาอยู่ในตัวเมืองไม่ไกลจากตลาดที่แบงค์ทำงานมากนัก บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณลุงเธอ แต่ต่อมาลุงของเธอได้เสียชีวิตลง และได้ยกบ้านหลังนี้ให้แป้ง วันนี้เธอได้ย้ายขนของเข้ามาอยู่เป็นวันแรก และโทรเรียกให้แบงค์เข้ามาช่วยขนของ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
ของยังขนมาไม่มาก วันนี้จัดไม่นานก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ
ดีจังเลยนะ ที่ลุงเธอยกบ้านหลังนี้ให้อะทีนี้เราจะได้อยู่ไม่ไกลกันมาหากันได้สะดวกหน่อยนะ
ที่จริงเธอมาพักอยู่ที่นี่เลยก็ได้นะ จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันน่ะ
เอ๊ะ จริงเหรอ ดีเลยทีนี้
แบงค์ขนของจัดของออกมาจากลังให้แป้ง บ้านหลังนี้ถึงสภาพจะเก่าหน่อย แต่ถ้าจัดดีๆก็อยู่สบายๆ แถมเขานั้นยังมาอาศัยอยู่ด้วยได้แบบฟรีๆอีกด้วย ถือว่าเป็นโชคดีเลยทีเดียว ระหว่างที่แบงค์กำลังวุ่นวายอยู่กับการจัดข้าวของนั้น เขาก็ได้สังเกตเห็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้าน ที่ดูแปลกประหลาดดึงดูดความสนใจเขา นั่นก็คือ ตู้เย็นสภาพเก่าคล่ำคลึใบนี้นี่เอง
โห ยังไม่ทิ้งอีกเหรอ ตู้เย็นใบเนี้ยสภาพโบราณแบบสุดๆไปเลย
ลุงเคยบอกว่ามันยังใช้ได้อยู่นะ ลองเปิดดูสิ
เออแฮะ ยังใช้ได้อยู่จริงๆด้วย ถึงสภาพข้างนอกจะเยินแบบสุดๆ แต่ข้างในก็ยังสะอาดพอได้อยู่นะเนี่ย
ตู้เย็นใบเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณลุงฉันรักมากเลยนะ จะเก่าแค่ไหนก็ไม่ยอมทิ้ง ใบเนี้ยอยู่ก่อนฉันเกิดอีกแล้วมั้ง แต่ก่อนเนี่ยตอนเด็กๆ ฉันก็เคยมาหาลุงที่บ้านหลังนี้ล่ะ ฉันสงสัยว่าลุงทำงานอะไร ลุงแกบอกไม่ต้องทำงานหรอก เพราะว่าลุงน่ะมีตู้เย็นวิเศษใบนี้แล้ว
เอ๊ะ ยังไงนะ
<laughs> ลุงเห็นฉันเป็นเด็กนะก็เลยหลอกฉันว่าเอาของกินของสดเข้าไปอยู่ในตู้เย็นใบนี้แล้วทิ้งไว้หนึ่งคืน รุ่งเช้ามามันจะเปลี่ยนเป็นทองนะสิ
<laughs> ลุงแกเข้าใจหลอกเด็กนะเนี่ย
<laughs> ใช่ไหมล่ะ ตอนเด็กนะฉันก็ดันเชื่อด้วยนะ แล้วแกก็ยังบอกอีกด้วยว่าตอนกลางคืนห้ามเปิดตู้เย็นนี้เด็ดขาด คงหลอกไม่ให้ฉันมาเปิดตู้เย็นเล่นละนะ กลัวเปลืองไฟอะไรเงี้ย
แต่ก็แปลกดีนะ ที่ของเก่าขนาดเนี้ยยังใช้งานได้ดีอยู่เลย เอาอย่างนี้ดีไหมล่ะ ตะเกียฉันซื้อลูกชิ้นมาเยอะเลย เดี๋ยวพอเรากินเหลือก็ลองมาใส่ตู้เย็นนี้ดู เผื่อจะมีทองออกมาก็ได้นะ
โอ๊ยตายแล้วจะบ้าเหรอ
<laughs> ก็ซื้อมาเยอะนี่ ยังไงก็กินไม่หมดอยู่แล้วก็ต้องใส่ตู้เย็นอยู่ดีนั่นแหละนะ พรุ่งนี้ค่อยเอาออกมาเวฟกินต่อ
และแล้ววันนี้แบงก์ก็ช่วยแป้งเก็บของจัดของในบ้านจนเสร็จ เขาเอาลูกชิ้นที่กินเหลือใส่ตู้เย็นตามที่เขาบอก และแล้วคืนนี้ก็ผ่านพ้นไป วันรุ่งขึ้นแบงค์และแป้งเปิดตู้เย็น ตั้งใจจะเอาลูกชิ้นมาเวฟกินตอนมื้อเช้า แต่ทั้งคู่ก็ต้องประหลาดใจ ลูกชิ้นหายไปหมด เหลือแค่เม็ดทองเม็ดเล็กๆอยู่ในถาดนั้น
เฮ้ยล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย เธอแกล้งฉันหรือเปล่านะ
เปล่านะ ก็อยู่ในห้องทั้งบนด้วยกันทั้งคืน ฉันไม่ได้ลงมาข้างล่างเลย ตอนแรกก็คิดว่าเธอแกล้งฉันเล่นเหมือนกันนะเนี่ย
แบบนี้ก็สุดยอดไปเลยนะสิ ถึงได้ทองมาเล็กนิดเดียวแบบเนี้ย แต่ถ้าเอาไปขายก็ได้หลายพันอยู่นะ
จริงเหรอ
ใช่ แบบเนี้ยแสดงว่าเรื่องที่ลุงเธอเล่าให้ฟังเนี่ยมันอาจจะเป็นจริงก็ได้อะ
วันนั้นแบงค์ไม่ได้ไปทำงานที่เขียงหมู เขาเดินขลุ่นคิดไปมาในบ้านของแป้ง ในที่สุดเขาก็พูดขึ้นมาว่า
เอาวะ แป้งลองดู ไม่ว่ามันจะเป็นเพราะสาเหตุอะไร แต่มันทำให้เรารวยได้เลยนะ เราไปหาอะไรมาใส่ตู้เย็นอีกดีกว่า
มันดูแปลกๆนะ แต่เอาก็เอา
เออ แล้วลุงเธอได้เล่าให้ฟังไหมว่าเขาใส่อะไรไปในตู้เย็นน่ะ
ไม่ได้เล่าละเอียดนะ แต่พอจำได้ว่าลุงบอกว่าใส่จำพวกของสดๆนะ
โอเค ลองดู
พูดจบแบงก์ก็วิ่งไปที่ปากซอยแล้วหาซื้อปลาสดมาตัวหนึ่ง
เอานี่ล่ะ ปลาทับทิมลองดู
ได้ผลหลังจากที่เอาปลาสดใส่ไปในตู้เย็น วันรุ่งขึ้นเมื่อเปิดออกมา ทั้งคู่ก็พบกับเหรียญทองหนึ่งเหรียญ
สุดยอด กำไรเห็นเห็นแบบนี้เราสองคนรวยได้เลย
แล้วทำไงต่อดีล่ะ
ทำไงน่ะเหรอ ก็ต้องกลับไปที่เขียงหมูซะแล้วล่ะ
แบงค์กลับไปที่เขียงหมูของเขา เขาหอบเนื้อหมูที่เขียงกลับมาที่บ้านของแป้งเต็มไปหมด แบงค์ยัดเนื้อสดเข้าไปในตู้เย็นเกือบเต็มตู้ จากนั้นก็ขึ้นไปนอนฝันหวาน รอเงินที่จะออกมาในวันรุ่งขึ้น และแล้วก็เป็นไปตามคาดหวัง วันรุ่งขึ้นมีทองมากมายอยู่แทนที่เนื้อสดที่หายไป เจ้าตู้เย็นกินของที่คนใส่เข้าไปให้ แล้วตอบแทนออกมาเป็นทองคำ แบงค์เอาทองไปขายได้เงินมามากมาย กำไรกว่าการขายหมูที่เขียงแบบเดิมเป็นสิบสิบเท่า หลังจากนั้นแบงค์ก็เอาเนื้อหมูที่เขียงของเขามาใส่ตู้เย็นทุกวันทุกวัน มากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาร่ำรวย แบงค์ได้เงินเยอะนะมันก็ดีอยู่นะ แต่เราน่ะเพลาๆลงหน่อยดีไหม เอาของสดใส่วันละนิดตามเดิมปกติก็พอ
เอ้า ทำไมล่ะ ในเมื่อนี่มันคือช่วงกอบโกยของเราสองคนเลยนะ
ไม่รู้สิ แต่ฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ
ไม่หรอกนะ ทำแบบเดิมเนี่ยแหละดีแล้ว อะไรของเขาวะ มีทางได้ตังค์เยอะๆ แต่ไม่เอา มาบอกให้เราเอาของมาใส่ตู้เย็นให้น้อยลงซะงั้น หรือว่าเธอจะหวงตู้เย็น เฮ้อ ตอนเนี้ยเธออาจจะหาทางเอาตู้เย็นกลับไปเป็นของเธอคนเดียวก็ได้
วันนั้นแป้งขอตัวขึ้นไปนอนข้างบนชั้นสอง แบงค์เดินไปเดินมาอยู่ข้างล่างคนเดียว บังเอิญเขาเห็นกล่องใบหนึ่งที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาก็เลยลองเปิดดู เขาพบกับรองเท้าผู้ชายเก็บไว้จำนวนหลายคู่
เอ๊ะรองเท้าใครนะ ของลุงของแป้งเหรอ ยังดูใหม่ๆอยู่เลยอะแปลกๆแฮะ
หลังจากนั้นแบงค์ก็เอาเนื้อหมูยัดเข้าไปในตู้เย็นเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ผลลัพธ์ที่ได้มันกลับดูแย่ลงเรื่อยๆ ไม่ว่าจะใส่เนื้อลงไปเยอะแค่ไหน แต่ตอนนี้ทองออกมาน้อยเหลือแค่นิดเดียวแล้ว แบงค์คุยกับแป้งถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะแป้ง ตอนนี้เราได้ทองแค่นิดเดียวแล้ว แทบจะไม่คุ้มค่าเนื้อหมูของเราแล้ว
ถ้างั้นก็พักก่อนดีไหม
ไม่
วันนั้นแบงค์ไม่ขึ้นนอน เขานั่งเฝ้าตู้เย็นอยู่แบบนั้น
หรือว่าจะมีคนแอบเอาทองออกไปก่อนที่เราจะมาเปิดตอนเช้า แบบนี้คงต้องนั่งเฝ้ากันทั้งคืนแล้วล่ะ ใช่สิ หรือว่ายังมีคนอื่นนอกจากเราซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้อีก เจ้าของรองเท้าพวกนั้น วันนี้ต้องรู้ให้ได้
ขณะที่แบงค์นั่งเฝ้าตู้เย็นอยู่นั่นเอง เขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆออกมาจากในตู้เย็น
นั่นมันเสียงอะไรอะเสียงเหมือนมีตัวอะไรอยู่ในตู้เย็น
แบงค์สงสัย เขาเดินเข้าไปเอาหูแนบตู้ และแล้วเขาก็ลืมคำพูดของแป้งซะสนิท แล้วแกก็ยังบอกอีกด้วยว่าตอนกลางคืนน่ะห้ามเปิดตู้เย็นเด็ดขาดเลยนะ แบงค์เปิดตู้เย็นออกดูด้วยความอยากรู้อยากเห็นทำให้เขาลืมตัว สิ่งที่เขาเห็นทำเอาเขาตัวแข็งลืมหายใจส่งเสียงไม่ออก ภาพที่เห็นคือหัวของใครสักคนอยู่ในตู้กำลังกินเนื้อสดอยู่ หัวนั้นจะคนก็ไม่ใช่จะผีก็ไม่เชิง มันเงยหน้าขึ้นมาเจอกับแบงค์แล้วส่งสายตาเป็นประกาย
มนุษย์ เนื้อมนุษย์ ฉันไม่ได้กินเนื้อมนุษย์มานานมากแล้วกำลังเบื่อเนื้อหมูอยู่พอดีเลย เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย ตู้เย็นผีสิง ปีศาจตู้เย็น
จากนั้นประตูตู้เย็นชั้นล่างก็เปิดออก แล้วก็มีสิ่งคล้ายแขนขาและมือของคนออกมา มือพวกนั้นยืดออกมาคว้าร่างของแบงค์เอาไว้ และพยายามดึงเข้าไปให้ใกล้กับตู้เย็นปีศาจนั่น
ปล่อยฉันนะ ปล่อยช่วยด้วย
ฉันเคยพูดแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าข้อห้ามก็คือห้ามเปิดตู้เย็นออกตอนกลางคืนเด็ดขาด
แป้ง แป้ง ช่วยด้วย
ฉันคงช่วยไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าฉันคงไปขวางตอนที่ลุงฉันกำลังกินอาหารไม่ได้
อะไรนะ
ลุงฉันน่ะเป็นคนแรกที่เปิดตู้เย็นใบนี้ตอนกลางคืน หลังจากที่ท่านถูกมันกินเข้าไป และกลายเป็นส่วนหนึ่งของตู้เย็นใบนี้ที่คอยออกมากินอาหารในเวลากลางคืน ส่วนอาหารที่ท่านชื่นชอบที่สุดก็คือ เนื้อมนุษย์โลภๆอย่างเธอยังไงล่ะ <laughs>
อ้า
ส่วนรองเท้าที่เธอเห็นนั่นน่ะ ก็คือบรรดาคนโลภก่อนหน้าเธอ อาหารประเภทอื่นน่ะ ให้ไปสักพัก ตู้เย็นมันก็จะเบื่อแล้วก็ให้ทองออกมาน้อย ไม่เหมือนเนื้อมนุษย์ที่ให้ทองเป็นจำนวนมาก ฉันถึงต้องคอยหาเนื้อมนุษย์มาให้ตู้เย็นใบนี้กินยังไงล่ะ ไม่รู้ว่าแบงค์จะฟังที่แป้งพูดได้จนจบหรือเปล่า เพราะเขากำลังถูกตู้เย็นใบนั้นกินเข้าไปเริ่มจากส่วนหัว เขาส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด
ให้วางตรงไหนเหรอครับ
เอาเข้ามาในบ้านได้เลยค่ะ
แหมดีจริงๆเลยที่แป้งได้ย้ายเข้ามาอยู่ใกล้ๆแถบเนี้ยผมจะได้มาหาบ่อยๆ
ที่จริงแล้วเธอจะมาพักอยู่ที่นี่เลยก็ได้นะ จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันยังไงล่ะ <laughs>
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky TV กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า